นี่คือรถกระบะหล่อสะดุดตาที่ถูกและดีมีอยู่จริง พามาดู Nissan Navara NP 300 2.5 V King Calibre ปี
แคบ
2018 การันตีเลขไมล์แท้วิ่งมาแค่
8
65,000 โล
เป็นรถมือเดียว
เกียร์ออโต้ภายนอกตัวรถยกสูงดุดัน
ภาย
ทั้งคันเป็นสีส้มสด เด่นสุดในซอย ไม่มีใครเหมือนล้อแม็กครบหล่อจริงจังมาพร้อมฝาปิดหลังคาท้ายกระบะ
ล้อ
ใส่ของได้ทุกแบบได้ทั้งกระสอบปุ๋ยไปยังหม้อหุงข้าวเลยก็เอาอยู่ภายในเบาะกว้างนั่งสบายขับนานก็ไม่เมื่อย
ใส่ ภาย
ดีไซน์ทันสมัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอกลางทัชสกรีนวิทยุแอร์ดิจิตอลเย็นจริงเย็นจัง
จอ ครบ
มีปุ่ม
มี
push start กดปุ๊บติดไม่ต้องมานั่งบิดกุญแจให้เมื่อยมือ
ปั๊บ
กล้องหลังและกล้อง 360 องศามองได้รอบคันทุกมุมไม่พลาดแน่พร้อมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าง่ายสุดๆเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะนี้เหมาะสุดๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานอเนกประสงค์คุ้มค่าใช้งานได้สารพัดประโยชน์
มา เค คัน ใช้
ทั้งใช้งานส่วนตัวและใช้บรรทุกของไม่ต้องกลัวเรื่องจุกจิก ต้องคันนี้เลยใครเล็งอยู่แล้วมีใจคอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าสนใจเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ในแชทเลย
ใคร